แต่เช้า
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้เราก็ไปไหนพี่บ่าว
ไป ลงห้วยเหมือนเดิม
ใส่มอง โอ้ นี่เต็มคาราเบลเลย เอฟ ซี
เออ
ใส่มอง
กล้องผมมันถ้าอากาศมันเย็นโอเคอยู่เนี่ย
นี่เจ้าใส่ระบบกันสั่นเลยบ่รอบนี้
ไม่สั่นแล้วมันก็เหมือนเดิมแหละมันเย็นไงมันไม่ร้อนไง ถ้ามันร้อนมันเป็น <laughs> ถ้ามันร้อนมันจะไม่ได้
อืม ถ้ามันร้อนระบบกันสั่นมันจะไม่ทำงาน
ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพูดช้านะครับนะ คลิปนี้ผมจะพูดช้านะครับนะ
อืม
เอฟ ซี ฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
ผมก็ไม่รู้เรื่อง นะครับนะ เอฟ ซี
เราจะไปใส่มอง
เอาอันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ผมเดี๋ยว
โอ้
นี่ เอฟ ซี จิ๋ว
อ่า
<coughs> ไปบุก
เราจะไปใส่มองกัน โอ้ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเจ้ากล้องเจ้า
อย่างนี้หมดเลย เออเลือแล้ว แต่นี่อันนี้มันไม่สั่นเนี่ยเพราะว่ามันเย็นไง
อ่า
ถ้าอากาศมัน
เนี่ยเราก็กำลังจะไปใส่มองนะท่านผู้ชม
ครับผม
อากาศวันนี้ดูท่าทางเหมือนฝนจะตกเนาะ
ฝนเทลงมา
เออ เหมือนฝนจะตกนะ
เออ
ฝนกำลังจะตกใน เอฟ ซี ไปใส่ที่ไหนพี่บ่าว
นี่เราลงนี่ลงปากกล้วยนี่เลยเลยปากกล้วยเลย
ปากกล้วย โอ้ ปาด โอ้ ดูดิบรรยากาศ
อืม
ได้มากเลยพี่บ่าว
ลมฝนตกเลย
ดูดูบรรยากาศ เอฟ ซี เขาไล่นกกันเนาะ
อืม
เขายืนบรรยากาศแบบนี้นกมันชอบมากเลยนี่
ชอบเลยเย็น
บรรยากาศบรรยากาศครึ้มนี่นกออกหากินใหญ่เลยนะนี่
อืม
นกนะ เอฟ ซี มากินข้าวนะท่านผู้ชม ก็โอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลย ลงไปดูตรงนี้ไหม
ไม่รู้แล้วไปใส่ดาวดาวกันค่ำเลยเนี่ยมันกี่โมงเนี่ย
อันนี้อันนี้เขาหวานหวานก้าบ่นี่
ใช่
โอ้เขาทำ
<coughs>
เขาเตรียมทำนาปีแล้วนี่
เออ
อันนี้ยังนาปรังยังไม่ถึงไหนเลยนี่
เออนาปีมาแล้ว
โอ้ตายแล้ว นาปีนาปรังไล่เลี่ยกันเลยนะพี่น้อง
นะครับผม เอฟ ซี
โอ้โห นี่คือ
บรรยากาศนี้นกชอบเลยนี่
บรรยากาศดูเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงไปสำรวจบรรยากาศซะหน่อยนะ ไปเก็บบรรยากาศซะหน่อย โอ้สีกล้องเจ้าของข่อยเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนาะ
ก็สวยนะ
ฮะ
ก็ผมสวยป่ะ
เออสวยก็สวย
เออ
คุณสวยหมดแหละ อุ้ยเหมือนมันจะเข้าล้อรถเลย โอ้ยตายแล้วทำไมมันย้อยแบบนี้พี่บ่าว มันจะเข้าล้อรถนะเอฟ
นี่จะนี่จอดตรงนี้เลยตรง
ซี
ตอบแล้วก็เดินไป
อืมเราจะเดินดีกว่าเรามีรถ
เออ
ขี่รถเอา อันนี้เขากำลังไล่นกกันอยู่นะ เอฟ ซี แม่คอยก่อไล่นกกับพ่อคนละมุมกันเลย ดูนะดูบรรยากาศแต่ละคนสังเกตดู เพื่อนก็ไล่นกของเพื่อนนะพี่น้อง
รอระวัง
อ้า อ้า เดี๋ยวช่วยแม่ไล่นกก่อนสักรอบหนึ่งก่อน อ้า โอ้เจ็บคอด้วยเนาะ อ้า อ้า อันนี้คือการไล่นกนะท่านผู้ชม ไม่ได้ทำอะไรนะ ไล่นกไล่นก นี่มาไล่นกนะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากเลย โอ้ ดูดิ
คนมา
ไล่นกกันสนั่นหวั่นไหวเลยทางโน้น
โอ้กล้องสวยดีว่ะ
โอ้
กล้องมันนิ่งมากเลยว่ะ
ดู กล้องนิ่งเลยเนาะ
ไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิงมันเล่นนกเลย ลิงลิงมาในคลิปลิง
ไป ไปหาปลาของเราต่อนะท่านผู้ชม อันนี้คือพามาชมบรรยากาศ อ่ายาม ยามฟ้ามืดเนาะฝนจะตก อันที่จริงเวลาเท่านี้ยังมีแดดอยู่เนาะ โดยปกติแดดยังออกอยู่ใน เอฟ ซี แต่ว่าวันนี้เหมือน เหมือนตะวันตกดินเลย
โมย
มัน สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
เออ
เออมันก็สิบเจ็ดนั่นแหละ
เออ
เออแต่ว่าบรรยากาศมันมืดเลยเนาะ
อืม
โน่นแม่อะไรนกโคงเคงโคงเคงอยู่ใน เอฟ ซี
มีนกมีแล้วนอนแล้วบัดนี้
มันไม่นอนหรอกนกนะ
อืม น่ะมีมีแล้วบัดนี้
อ้า อ้า โอ้เสียงลูกคอดีนะ เอฟ ซี นี่โอ้บรรยากาศดีเนาะพี่บ่าว ลมโชยเย็นเลยเนาะ โอ้ใช้ได้เลยลมนี่ ลมโอเคเลยลมนี่ นี่นะกระต๊อบเถียงนาน้อยนี่เย็นนะผมลองนอนแล้ว
เหรอ
ลมแรงเลย
เออมี
ทั้งวัน
ต้นต้นตะกบตะกบ
เออ
ตะกบ
นี่นะท่านผู้ชม โอ้บรรยากาศดีมากเลย
ต้องผมมันได้หรอมันนิ่มอ่ะลื่นไหลนะถ้ามันเย็นนะ
เออ
นะ
มันเกี่ยวกับอากาศเนาะกล้องเจ้าเนาะ
เออเนี่ย ถ้ามันร้อนมากมันจะมันจะสั่นไง
เออของคอยสู้ไม่ได้เลยทีนี้เนาะ
ไม่ได้เลยเหรอ
โอ้ตายแล้ว
ดูตรงนี้แหละ เออ ดี
โอ้นี่ทำกล้าแล้วนี่
อ่ะนะ
นี่เตรียมทำนาปีนี่
มากล้าแล้ว นะแต่แล้วมาแล้ว
เอฟซี เขาหวาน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 กล้าแล้ว
อืมครับ
นาปีต้องมาแล้วนี่
เดี๋ยวตอนตอนขึ้นเดี๋ยวจอดตรงนี้นะผมลงเลยนะ ไปพายซีดูข้าวผมก่อน
เออ อ๋อ
ว่าไง
ระวังเจองูนะ
โอ้งูมีคู่รัก
เพราะว่างูตรงนั้นที่เราเห็นวันนั้นอ่ะ
เนี่ย โอ้งูสิงมีกลัวเลยมัน
เฮ้ยมันอาจจะเป็นจงอางก็ได้คุณไม่ได้เห็นด้วยนี่
อืม เห็น เห็นมันแหละนี่ไอ้กี้เอางูอะไรใส่ใส่ลูกใส่ลาย
โอ้บรรยากาศมันได้เลยเนาะได้ feel
ไอ้กี้
เราตรงไหน
นั่นนั่น
ที่เดิมเหรอ
ไม่ไม่รู้แต่ว่าเลยต้นไม้ต้นไผ่ไป
โอ้พอดีเลยผมจะเดินไปดูหาขากล้องผมด้วย
อืม
เผื่อมันตกอยู่แถวนั้น
อืม
ฝากประชาสัมพันธ์ขากล้องหาย เอฟ ซี
ดูนก
ใครเก็บได้เอามาคืนหน่อย
ดูนก ดูนี่เขาไม่เล่นนกนี่ข้าวหมดเลย
อันนี้คือผลของการไม่ไล่รก
อืม
โอ้ข้าวมันไม่ค่อยเป็นด้วยเนาะมันเป็นหญ้าหลายเนาะ
หมดเลย หมดเลยละ
หญ้ามันจะขึ้นซะเยอะกว่า
อืมอืม
โอ้
หมดเลยข้าวเลย
อ้า
เหลือเหลือแต่รวง
ไล่นกไล่นก เอฟ ซี เอาเจอขากล้องให้ผมหน่อยเถอะ
โอ้ยจะเจอเขาเก็บแล้วป่านนี้
ขากล้องหายพี่น้องเลย
เออคนเต็มเมื่อวานนะไม่ใช่ไม่ได้หล่นหล่นที่บ้านนั่นแหละ
ถ้าเขาเก็บเขาคืนอยู่
เออทีนี้ไม่มีหรอก
เดินไปดูสักหน่อยนะ
อืม
คุณรออยู่นี่นะ
เดี๋ยวมาผมที่กล้องรอ
คุณบรรยายก่อนก็ได้
นะครับเอฟซี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเดินไปดูหา
เราครับเราจะบ่าวไทโซ่ครับเราจะมาใส่ด่างปลานะครับวันนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพูดช้าๆนะครับวันนี้ให้ เอฟ ซี ฟังเข้าใจนะครับผมที่ผ่านมาก็ ไม่เข้าใจนะครับ เอฟ ซี นี่ครับเราใส่บริเวณนี้ครับ เอฟ ซี วันนี้นะครับผมนี่ครับผม ตรงห้วยนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ก็ มาใส่แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะมายามนำกันนะครับผมว่าสิมานหรือบ่มานนะครับ เอฟ ซี เออนะครับผมก็บางครั้งพูดไปพูดมาก็ลืมครับลืม ลืมว่าตัวเองพูดเร็วนะครับผม เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัยนะครับผม อ่านะครับก็ ในใจอยากให้ เอฟ ซี มีความสุขมีรอยยิ้มนะครับบางครั้งก็ลืมไปนะครับ เอฟ ซี อ่ะก็ให้อภัยกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็เอ้ยยังไม่โอเคดีกว่าครับรอไอ้นายมาก่อนนะครับผมนี่ครับเราใส่นี่ครับผมห้วยนี้นะครับวันนี้นะครับผม ห้วยนี้รับรองว่าปลา เต็มคาราเบลนะครับ เอฟ ซี ไม่อยากจะพูดนะครับว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมา ลุ้นมาแย่งนำกันนะครับผม อะไรกัน นี่นะครับห้วย เดี๋ยวตอนน้ำแห้งเราก็ มาลงอีกทีหนึ่งครับลงปลาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับปลาเยอะมากครับห้วยนี้นะครับผม อ่าตอนนี้แอนไนก็ไปหาขากล้องอยู่นะครับ เอฟ ซี โอเคครับคลิปนี้ก็ ยังไม่ลงครับเอาคลิปก่อนก่อนที่จะลงให้ด่างก่อนนะ เอฟ ซี รอครับรอสวัสดีครับ